ล่าสุดปรางพูดชัดสถานะปั้นจั่นหลังคนลุ้นมาพักใหญ่เรียกได้โสดแล้วสวยมากสำหรับปราง กัญญ์ณรัณวงขจรไกลที่ตอนนี้บอกยังไม่เจอคนที่ใช่และไม่รีบร้อนมีใครจนเพื่อนด่าว่าเรื่องเยอะแถมคุณพ่อยังกลัวว่าลูกสาวจะโสดตลอดชีวิตถึงขั้นไปดูดวงให้ว่าจะได้แต่งงานไหมซึ่งปรางที่มาร่วมงานเปิดตัวเซ็นทรัลรามอินทราโฉมใหม่คอนเซปต์ Everyday Good Vibe ฉลองครบรอบ สามสิบ ปีสุดยิ่งใหญ่ปรับโฉมใหม่ทั้งศูนย์ที่เซ็นทรัลรามอินทราให้ได้สัมภาษณ์เปิดใจตอนนี้โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมให้สโลแกนตัวเองสุดเก๋สวยโสดหน้าสดไม่ตกใจเรื่องเยอะส่วนที่หลายคนยังเชียร์กับปั้นจั่นปรมะไม่มีทางเป็นไปได้เหมือนคู่นายใบเฟิร์นแน่นอนก่อนหน้านี้ถูกโยงเป็นมือที่สามอ้ำไฮโซโพกตอนแรกไม่เชื่อผจกโทรมาบอกเราก็ถามว่าใช่เรื่องไม่แต่งหน้าหรือเปล่าเขาก็บอกไม่ใช่ลูกสาวเป็นเรื่องพี่พกกับพี่อ้ำเราก็คิดว่ามาจากไหนนะเพราะจริงๆมันไม่มีอะไรเลยปรางรู้จักพี่พกจริงๆแต่ว่าไม่เจอพี่พกมาเป็นปีแล้วก็ไม่ได้ไปงานอะไรที่เจอพี่พกเราก็เลยรู้สึกว่าเข้าใจผิดแต่ทุกคนก็บอกว่าเข้าไปดูใน ติ๊กต็อก สิปังมากไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรโยงไปได้เลยเข้าไปดูคอมเมนต์บ้างไหมเข้าไปดูเราก็พยายามคิดว่ามันมาจากตรงไหนจากเหตุการณ์ไหนซึ่งมันก็หาไม่ได้มาจากอักษรย่อเฉยๆแต่ว่าพี่พกเขาก็ฝากเพื่อนที่เป็นรุ่นพี่หนูก็ฝากมาขอโทษด้วยจริงๆพอเป็นพี่พกเรารู้จักอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่แน่นอนเลยตอนแรกก็ไม่ได้เครียดแต่คนรอบข้างเครียดแทนเพราะว่ามีคนไปถามเขาเยอะจนเรารู้สึกว่ายังไงดีแต่สุดท้ายก็มีคำเฉลยออกมาที่รวดเร็วหนูก็เลยยังไม่ทันต้องทำอะไรตอนนี้ยังโสดใช่โสดค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเปิดใจมากยิ่งขึ้นไหมไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิดไม่ได้เปิดแบบจีบหน่อยขนาดนั้นคือคนจะเข้ามาคุยด้วยหนูก็ไม่ได้ห้ามอะไรแต่ก็ไม่ค่อยคุยอยู่ดีก็มีนะคะแต่บางคนที่จีบเรามากๆหนูก็ยังรู้สึกห่วงเวลาแต่ถ้าทำความรู้จักเฉยๆได้ไม่เป็นไรส่วนใหญ่เขาชัดเจนว่าเข้ามาจีบใช่มีด้วยแต่พอเป็นอย่างนั้นเราอึดอัดแต่ถ้ามาทำความรู้จักเฉยๆได้มีทั้งในและนอกวงการส่วนใหญ่เพื่อนก็อยากแนะนำแต่เพื่อนก็เกรงใจเพื่อนก็จะบอกคนนี้แต่พอเป็นคนที่เราไม่รู้จักหนูก็เรื่องเยอะอะหนูอยากให้มันมีสตอรี่หมายถึงว่าไปเจอกันโดยบังเอิญไม่ให้แบบมีคนมาพยายามให้เราเจอกันเพื่อนหนูก็ด่าอยู่ว่าเรื่องเยอะเหมือนรู้ว่าตัวเองชอบอะไรมากขึ้นไม่ใช่ความรู้สึกกลัวความผิดหวังไม่ค่ะแฟนคลับยังจิ้นคู่กับปั้นจั่นปรมะกับพี่ปั้นเหมือนเดิมค่ะไม่มีเลยค่ะไม่ต้องลุ้นเหมือนคู่น้องนายใบเฟิร์นสเปคเราเปลี่ยนไปไหมคือไม่ได้มีเรื่องรูปร่างหน้าตาเลยค่ะแต่จะเป็นเรื่องคุยกันเข้าใจอยากได้ที่เป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งแฟนได้ ซึ่งก็ยากไม่เป็นไรค่ะไม่รีบมีสโลแกนเหมือนเบลล่าหรือเปล่าโอ๊ยของเขาโสดรวยมีที่ดินของเราสวยโสดหน้าสดไม่ตกใจค่ะคุณพ่อคุณแม่อยากให้มีคนดูแลมีคุณพ่อถึงกับไปดูดวงว่าจะได้แต่งงานไหมไม่มีอะไรหรอกเขาก็พูดเป็นห่วงก็อายุเยอะคงกลัวเพราะไม่รู้ว่าลูกจะเป็นโสดไปตลอดหรือเปล่าหนูเองก็ไม่ได้คุยกับใครจริงๆพ่อเขาก็จะรู้ว่าไม่ได้คุยกับใครเลยหมอดูก็บอกว่าไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกเขาดูแลตัวเองได้หมอดูบอกว่าคู่มีเดี๋ยวก็ได้แต่งอีกนานไหมแต่ก็ enjoy ที่จะอยู่คนเดียวอยู่นะจริงๆก็ยังพูดกับพ่ออยู่เสมอว่ายังอยากแต่งงานอยากมี feel ใส่ชุดเจ้าสาวอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอคนที่ใช่ตอนนี้รับงานรับเงินรัวๆใช่ค่ะตอนนี้ enjoy กับการร้องเพลงจ้างหนูร้องเพลงอีกได้นะคะอยากทำเหมือนกันค่ะแต่บางอย่างหนูเริ่มเยอะ detail เยอะจริงๆเติมสโลแกนด้วยสวยโสดหน้าสดไม่ตกใจเรื่องเยอะค่ะ